สวัสดีครับพบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับทางช่องที่ดินลบบุรีชนดราคาถูกวันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ ด้านข้างที่ดินติดคลองน้ําใหญ่มีน้ําตลอดทั้งปีเป็นคลองชนประทานนะครับถ้าหากท่านยืนหันหน้ามาทางที่ดินคลองน้ําชนประทานจะอยู่ด้านซ้ายมือของท่านนะครับความยาวของน้ํายาวตามที่ดินร้อยกว่าเมตรความยาวยาวมากนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสําหรับท่านที่ต้องการบ้านสวนทําการเกษตรมีน้ําตลอดทั้งปีทําการเกษตรได้ทั้งปีเลยนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภเอมืองจวัวนครนายกเนื้อที่10ไร่พอดีนะครับ ด้านหน้ากว้างติดถนนลาดยาง100กว่าเมตรด้านข้างติดคลองน้ำติดถนนสาธารณะถนนคลองน้ำใหญ่ยาวตามถนนความยาวลึกอยู่ที่100กว่าเมตรนะครับ สักษณะที่ดินเป็นพื้นที่ราบเรียบเป็นที่นาน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมหมดสำหรับทําบ้านสวนทําการเกษตรอีเพื่อนบ้านไม่แออัดมองเห็นวิวเขาชัดเจน ที่ดินแปลงนี้สวยนะครับบรรยากาศดีโล่งมองเห็นวิวเขาอย่างชัดเจนเลยนะครับ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็สะดวกสบายนะครับเข้าออกได้หลายเส้นทางแยกถนนเส้นสุวรรณสรหรือเส้นหินกองนครนายกใกล้บขอสอนครนายกเพียง2กิโลก,กว่าเท่านั้นเองนะครับใกล้ตลาดเมืองนครนายกเพียง4กิโลใกล้วัดหลวงพ่อปากแดงเพียง5กิโลอยู่ใกล้เขื่อนคุ้นดานประการชนเพียง15กิโลและยังอยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำห้วยปื เพียง10กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ใกล้กรุงเทพมหานครอีกด้วยนะครับถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครมาถึงที่ดินแปลงนี้เพียง2ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ที่ดินตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครน,นายกเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นผืนแผ่นดินทองมีราคาค่อนข้างแพงและหายากด้วยนะครับอยู่ใกล้เขาอยู่ใกล้น้ําอยู่ใกล้กรุงเทพมหานาครเหมาะสําหรับทําบ้านสวนทํารีสอร์ททาร้านอาหารคาเฟ่ทุ่งนา ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นัดดูที่ดินได้ทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์0870987939หรืออีกเบอร์นะครับ0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ f a c e b o o k l y o u y u u t u b e ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินโลกรีชนดราคาถูกฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ